สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นตัวอย่างการใช้งานตัว Suction cup นะครับทำงานร่วมกับตัว vacuum pump นะครับตัวนี้ เราสามารถใช้หกเหลี่ยมตัวเล็กขันนะครับ เพื่อเปลี่ยนในตัว end effect ที่ปลายแขนกลของหุ่นยนต์นะครับ ภารกิจนี้เราจะทำการดูดชิ้นงานจากตำแหน่งนี้มาวางไว้ตำแหน่งนี้นะครับ โดยการสร้าง sequence เราไว้แล้วล่วงหน้านะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันกันเลย ครับ จะได้ยินเสียงปั๊มนะครับ ปั๊มดูดเกิด vacuum ครับ ชิ้นงานติดไปที่หัวดูดนะครับ แล้วเคลื่อนย้าย ไปในตำแหน่งที่เรา วางไว้แล้วนะครับ แล้วปล่อยนะครับ ตัวนี้ แล้วกลับขึ้นมาอยู่ในตำแหน่ง home อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ วงรอบก็จะเป็นแบบมานี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าโปรแกรมของตัว WL Gata Studio ตัวนี้สามารถช่วยให้การควบคุมแขนกล เพื่อทำภารกิจหรือหยิบจับชิ้นงานตามที่เราต้องการเป็นไปได้ด้วยความง่ายดายนะครับ ตัวนี้ไม่มีความซับซ้อนเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมีการแนะนำนะครับ การ teaching หุ่นตัวนี้ทำยังไงนะครับ ติดตามชมกันให้ได้นะครับ